สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วกับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าเนาะพี่น้องครับผม สำหรับเช้านี้เนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ก็พาพี่พาน้องมากินแซ่บๆ แซ่บๆ กินข้าวเช้าคือเก่าล่ะ เหมือนเดิมพี่น้องครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยก็ได้เมนูนี่พี่น้องครับผม ต้มหูหมูพี่น้อง ต้มหูหมู ต้มเปื่อยๆ แต่อย่าให้เปื่อยแฮง เอาพอหยำกรุบๆ แซ่บพี่น้องครับผม มาแซ่บๆ นำกัน หาข้าวหาน้ำมากินกับพ่อใหญ่ตุ่ยพี่น้อง นี่แจ่ว กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสจัดๆ จัดจ้านเด้อพี่น้อง ส่วนเครื่องเคียงก็บ่มีหยังหลาย มีผักนิดๆ หน่อยๆ เนาะพี่น้องครับผม มาๆ พี่น้องลงมือกันเลย มื้อนี้บ่ต้องหั่นพี่น้อง เอาแบบนี้เลย จั่งใด๋ก็เปื่อยอยู่แล้วล่ะพี่น้อง อ่ะ ลองเบิ่ง อ่ะ นี่ครับผม จุ่ม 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 บัดนี้ จุ่ม อื้อหือ ต้องให้ ซีฟู้ดได้ใจเลยพี่น้อง หูหมู เข้าท่าเนาะ อื้อหือ ข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวจ้ำซีฟู้ด ครับ ครับพี่น้อง เอาหูนี่กันนะ หูเติงๆ หูเติงๆ อื้อหือ ยำกรุบๆ ดี อยากแก่หน่อยหนึ่งนี่พี่น้อง แต่ว่าก็ยำได้อยู่ มื้อนี้บ่ค่อยเน้นข้าวดอกพี่น้อง ข่าอ่อน หอม หมูนึ่ง หมูเติงๆ ซิมเบิ่งไปทุกหมูเลย ซีฟู้ดพ่อใหญ่ตุ้ยเฮ็ดเอง ข่าอ่อน บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง สวนหลังบ้านใต้ฮ่มไม้คือเก่า หอม โหระพาพี่น้อง พ่อใหญ่ตุ่ยบ่ซอยมาพี่น้อง ซอยมามันบ่ได้ฟีล เอา ส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ